Good morning, my lovely students. How are you today? Today is the 13th of August 2021. It's time to study with me again. Today we're gonna review the unit 2 about the vocabularies and the structure that we have learned it before. Are you ready? If you are already, let's go. สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของคุณครูมิวทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราก็กลับมาเจอกันในรายวิชาภาษาอังกฤษ Let's go อีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาทบทวนเนื้อหากันต่อนะคะ ในบทที่ 2 นั่นเองนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทบทวนกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทบทวน Unit 2 Clothing นะคะ ก็คือเสื้อผ้าต่างๆเนาะ เป็นคำศัพท์ในหนังสือเรียนหน้าที่ 13 นะคะ คำที่ 1 ค่ะ รูปแรกเลยนะคะ เรานะคะก็จะมาเรียน hat นะคะ hat ก็คือหมวกต่างๆ ใช่ไหมคะ ก็คือหมวกนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูค่ะว่ามีหมวกลายอะไรบ้างนะคะ รูปแรกเลยนะคะ เป็นหมวกก็คือคำว่า a hat ถูกไหมคะ เป็น hat ลายอะไรนะคะ ลายทางหรือลายเส้นลายขวางต่างๆ แบบนี้นะคะ เราเรียกว่าลายทาง เราใช้คำว่า striped striped นั่นเองนะคะ ถ้าเป็นหมวกลายทางนะคะ เราก็ใช้ striped hat นั่นเองนะคะ ต่อไปเป็นลายอะไรคะ เป็นลายจุดนะคะ เราก็ใช้คำว่า polka dot polka dot นะคะ หมวกลายจุดนะคะ ก็จะได้ว่า polka dot hat นั่นเองนะคะ ต่อไปลายสกอตนะคะ ลายสกอตนะคะ เราใช้คำว่า plaid plaid hat หมวกลายสกอตนั่นเองนะคะ และสุดท้ายค่ะ หมวกลายตารางหมากรุกนะคะ เราใช้คำว่า check checked นะคะ checked hat นะคะ ก็คือหมวกลายตารางหมากรุกนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ นักเรียนลอง ทบทวนนะคะ มีทั้ง 4 ลายนะ ลายทาง ลายจุดนะคะ ลายสกอต แล้วก็หมวกลายตารางหมากรุกนะคะ คำศัพท์แต่ละคำนะคะ ก็อย่าลืมนะ ซึ่งเรานะคะก็จะนำมาตอบคำถามนะคะที่ถามว่า which hat do you like? Which hat do you like? หมวกใบไหนที่คุณชอบนั่นเองนะคะ ทุกรูปเป็นหมวก หมวกใบไหนที่คุณชอบ อย่างเช่น นักเรียนบอกว่า I like the นะคะ จุดๆๆตรงนี้นะคะ เราจะนำคำศัพท์ที่เป็นลายต่างๆนะคะ มาวางไว้ตรงช่องว่างตรงนี้ แล้ว one ตรงนี้นะคะ คืออะไร 1 ใช่ไหม one ที่นี้นะคะ เป็นคำนามนะคะ แปลว่าเป็นการอ้างถึงนะคะ เป็นการ refer ถึงคำว่า hat ก็คือหมวกนั่นเองนะคะ อ้างถึงหมวกนะคะ อ้างถึงคำถาม สิ่งที่เขาถามในคำถาม เขาถามหมวกใช่ไหมคะ ในคำถาม เราก็เอาคำว่า one เนี่ยอ้างถึงคำว่าหมวกนั่นเองนะคะ ในการตอบประโยคนะคะ เราก็จะใช้ I like the อย่างเช่น นักเรียนชอบหมวกลายทาง ก็จะเป็นตรงนี้ใช่ไหมคะ ลายทางเนี่ยภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า striped เราก็เอาคำว่า striped เนี่ยมาเขียนในช่องว่าง ประโยคนี้ก็จะได้ว่า I like the striped one ฉันหนูหรือหนูนะคะ หรือผมเนี่ยชอบลายทางนั่นเองนะคะ ชอบหมวกลายทาง ต่อไปถ้าเป็นลายนี้นะคะ polka dot นักเรียนก็มาเขียนตรงนี้นะคะ ช่องว่าง polka dot one. I like the polka dot one. ฉันชอบลายจุดนั่นเองนะคะต่อไปครูมิวถามว่า which hat do you like? ถ้าเป็นรูปนี้ which hat do you like? ถ้านักเรียนชอบลายสกอต นักเรียนก็เปลี่ยนจาก polka dot นะคะ เป็น plaid. I like the plaid one นะคะ one ในที่นี้อ้างถึงหมวกนั่นเองนะคะ ก็คือคำว่า hat ในประโยคคำถามนะ และสุดท้ายค่ะ รูปนี้ค่ะ ลายตารางหมากรุกนะคะ ถ้าคุณถามว่า which hat do you like? นักเรียนก็สามารถตอบได้ว่า I like the แล้วเอาคำว่าลายตารางหมากรุกนะคะ คือคำว่า checked มาแทนนะคะ ในช่องว่างตรงนี้ ประโยคนี้ก็จะได้ว่า I like the checked one แบบนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไป ลองคำศัพท์ อื่นๆนะคะ ก็คือคำว่า t-shirt t-shirt ก็คือเสื้อยืดใช่ไหมคะ เสื้อยืดของนักเรียนนั่นเองนะคะก็จะมีลายต่างๆ อย่างเช่น เสื้อยืดลายทางนะคะ ลายทางเป็นลายเส้นแบบนี้ เราก็ใช้คำว่า striped นะคะ เป็นเสื้อยืดก็เป็น striped t-shirt เสื้อยืดลายทางนั่นเองนะคะ ต่อไปเสื้อยืดลายจุดนะคะ เราก็เปลี่ยนจาก striped เป็น polka dot นะคะ ก็จะเป็น polka dot t-shirt เสื้อยืดลายจุดนั่นเองนะคะ ต่อไปเสื้อยืดลายสกอตนะคะ เราก็เปลี่ยนจาก polka dot เป็น plaid ก็จะได้ว่า plaid t-shirt เสื้อยืดลายสกอตนั่นเอง สุดท้ายค่ะ ลายตารางหมากรุกนะคะ ก็เปลี่ยนจาก plaid เป็น checked checked t-shirt ก็คือเสื้อยืดลายตารางหมากรุกนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรานะคะลองไปตอบคำถามกันนะคะ ก็โดยการใช้เสื้อยืดลายต่างๆนะคะ ลายทางเอ่ย ลายจุดเอ่ย ลายสกอตเอ่ย รวมไปถึงลายตารางหมากรุกนั่นเองนะคะคำถามนะคะก็เป็นคำถามเดิมนะคะ แต่เปลี่ยนจาก hat เป็น t-shirt นะคะ ก็จะได้ว่า which t-shirt do you like นะคะ เสื้อยืดตัวไหนที่คุณชอบนั่นเอง ในการตอบนะคะ เราก็ใช้โครงสร้างเดิมเลยนะคะ ก็คือ I like the นะคะ แล้วก็ตามด้วยลาย แล้วก็ตามด้วยคำว่า one ซึ่ง one ในที่นี้ไม่ได้อ้างถึงหมวกแล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าคำถามไม่ได้ถามหมวกแล้ว แต่ถามเสื้อยืดก็ต้องอ้างถึงเสื้อยืดนั่นเองนะคะ one ในนี้นะอย่างเช่นนักเรียนนะคะชอบเสื้อลายนี้ค่ะ ลายทาง ลายทางภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า striped ถูกไหมคะนักเรียนก็สามารถบอกได้ว่า I like the striped one ฉันชอบลายทางนั่นเองนะคะ ต่อไปคุณแม่ถามว่า which t-shirt do you like นักเรียนชอบลายจุดนะคะ ก็เปลี่ยนจาก stripe เป็น polka dot one ประโยคนี้ก็จะได้ว่า I like the polka dot one นั่นเองนะคะ ต่อไปลายสกอตนะคะ which t-shirt do you like นักเรียนชอบลายสกอต นักเรียนก็เอาคำว่า plaid มาแทนคำว่า polka dot เมื่อกี้นะคะ ก็จะได้ว่า I like the plaid one นะคะ ฉันชอบลายสกอตนั่นเอง หรือถ้านักเรียนนะคะชอบลายตารางหมากรุกแบบนี้ ก็เอาคำว่าตารางหมากรุกนะคะ คือคำว่า check มาใช้แทนนะคะ ลายต่างๆได้เลย ประโยคนี้ก็จะได้ว่า I like the checked one แบบนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นคำศัพท์ในหนังสือเรียนหน้าที่ 14 นะคะ มีคำว่าอะไรบ้างไปดูกันค่ะ คำที่ 1 นะคะ a blouse เสื้อสตรีนะคะ number two a skirt กระโปรงนั่นเองนะคะ number three a dress ชุดกระโปรงนะคะ number four a shirt เสื้อเชิ้ต number five pants กางเกงขายาว number six shorts กางเกงขาสั้น number seven shoes รองเท้า number eight socks ถุงเท้า นักเรียนสังเกตได้ว่าคำที่1ถึง4นะคะ เราใช้คำว่า a เพราะว่าเป็นสิ่งสิ่งเดียวนะคะ มีอันเดียว สิ่งเดียวใช้ a เพื่อแทนจำนวน 1 นั่นเองนะคะ มีจำนวน 1 แต่คำที่ 5 นะคะ 6 7 8 เนี่ย เป็นไงคะมีเป็นคู่ใช่ไหมคะ กางเกงก็มีเป็นคู่เพราะว่าเป็นขาใช่ไหมคะ เรานะคะจะไม่ใช้คำว่า a ที่บอกว่าเป็นจำนวน 1 แต่เรานะคะจะไม่ใช้ a แล้วเราใช้ s แทนนะคะ ก็คือมีเป็นคู่ มีหลายอัน มี 2 อันขึ้นไปนะคะ เราก็จะเติม s นะคะ อย่างเช่น กางเกงขายาวเนี่ยมี 2 ขา ก็เติม s เข้าไป shorts กางเกงขาสั้นก็เติม s ข้างหลังใช่ไหมคะ shoes รองเท้าก็จะมีลงท้ายด้วย s sock ถุงเท้าใส่เป็นคู่เหมือนรองเท้าเลยนะคะ ก็จะเติม s ไว้ข้างหลังนั่นเองนะคะทบทวนคำศัพท์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปสร้างประโยคได้เลยนะคะ อย่างเช่นเด็กผู้ชายคนนี้นะคะ ในการถามเนี่ยครูมิวก็จะถามว่า What's he wearing? What's he wearing? เขาผู้ชายหรือว่าเด็กผู้ชายคนนี้นะคะสวมใส่อะไรอยู่นั่นเองนะคะ ในการถามเนี่ย he เขาผู้ชายไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่เขาผู้ชายคนเดียวก็ใช้ he ถูกไหมคะ ในการตอบนะคะเรานะคะก็จะบอกว่า he is นะคะ wearing แล้วตามด้วยสิ่งที่เขาสวมใส่อยู่นั่นเอง อย่างเช่น รูปนี้ค่ะนะชี้ไปที่เสื้อเชิ้ตใช่ไหมคะ เสื้อเชิ้ตภาษาอังกฤษก็คือ a shirt นะคะ เราก็มาเขียนในช่องว่างได้เลย เป็น he's wearing a shirt เขาผู้ชายนะคะสวมใส่เสื้อเชิ้ตอยู่นั่นเองนะคะต่อไป ถ้าเป็นสิ่งนี้บ้างล่ะคะเป็นกางเกงขายาวนะคะก็คือ pants ถูกไหมคะ ซึ่งการตอบคำถามเนี่ยเราก็จะตอบว่า he's wearing แล้วตามด้วยคำศัพท์ที่เขาชี้เลยก็คือ pants กางเกงขายาว เราก็คำว่า pants นะคะ มาเติมในช่องว่างเป็น he's wearing pants นั่นเอง เขาผู้ชายนะคะสวมใส่กางเกงขายาวอยู่นั่นเองนะคะ แล้วต่อไปนะคะเป็นรูปรองเท้า โครงสร้างเดิมเลยนะคะก็คือ he's wearing แล้วตามด้วยคำว่ารองเท้าภาษาอังกฤษก็คือคำว่า shoes นะคะ ประโยคนี้ก็จะได้ว่า he's wearing shoes เขาผู้ชายสวมใส่รองเท้าอยู่นั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูเด็กผู้ชายนะคะ เขาสวมใส่กางเกงขาสั้นนะคะ ก็ใช้ประโยคเดิมเลย he's wearing แล้วตามด้วยกางเกงขาสั้นนะคะ ก็คือคำว่า shorts กางเกงขาสั้นนั่นเองนะคะ ประโยคนี้ก็จะได้ว่า he's wearing shorts นะคะ เขาผู้ชายนะคะ สวมใส่กางเกงขาสั้นอยู่นั่นเองนะคะ ซึ่งนักเรียนจะสังเกตได้ว่าถ้าโจทย์ถามว่า what's he wearing ถาม he ก็ต้องตอบ he ถูกไหมคะ แต่อยู่ในประโยคเนี่ยจะเป็นตัวพิมพ์เล็กนะคะ ขึ้นต้นประโยคเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ถามผู้ชายเสร็จแล้วเราลองไปถามคุณผู้หญิงกันนะคะ ซึ่งเราก็เปลี่ยนจาก he เป็น she นะคะ ก็จะได้ว่า what's she wearing เขาผู้หญิงนะคะ สวมใส่อะไรอยู่นั่นเองนะคะ อย่างเช่น รูปแรกนะคะ ชี้ไปที่เสื้อสตรีนะคะ เสื้อสตรีภาษาอังกฤษเราใช้คำว่าอะไรคะ เราใช้คำว่า a blouse นะคะ แต่โครงสร้างในการตอบถาม she ตอบ she นะคะ เราก็จะบอกว่า she's wearing แล้วตามด้วยคำว่า a blouse นั่นเองค่ะ ประโยคนี้จึงได้ว่า she's wearing a blouse เขาผู้หญิงนะคะ สวมใส่เสื้อสตรีอยู่นั่นเองนะคะ ต่อไป ชี้ไปที่กระโปรงนะคะ กระโปรงภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า a skirt นะคะ ในการสร้างประโยคนะคะ เราก็จะบอกว่า she's wearing เขาผู้หญิงสวมใส่อะไรคะ a skirt นะคะ เขาผู้หญิงสวมใส่กระโปรงอยู่นั่นเองค่ะ ต่อไป what is she wearing ชี้ไปที่ถุงเท้าค่ะ ถุงเท้าภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า socks ถูกไหมคะ ประโยคนี้ก็จะได้ว่า she's wearing socks เขาผู้หญิงนะคะ สวมใส่ถุงเท้าอยู่นั่นเอง ต่อไป what is she wearing ชี้ไปที่รองเท้าค่ะ ก็จะใช้โครงสร้างเดิมนะคะ ก็คือ she's wearing และตามด้วยสิ่งที่เขาสวมใส่อยู่ค่ะ ก็คือ shoes นะคะ ประโยคนี้ก็จะได้ว่า she's wearing shoes เขาผู้หญิงนะคะกำลังสวมใส่รองเท้าอยู่นั่นเองนะคะ ไม่ใช่ผู้หญิงเนาะ แต่เป็นผู้หญิงนั่นเองนะคะ ต่อไปถ้าเป็นอีกคนนึงนะคะ เป็นเอลซ่านะคะ ครูมิวถามว่า what is she wearing เขาผู้หญิงเนี่ยสวมใส่อะไรอยู่คะ เป็นชุดยาวทั้งเสื้อกับกระโปรงเนี่ยเป็นชุดเดียวกันเลย ก็ใช้โครงสร้างเดิมนะคะ ก็คือ she's wearing แล้วตามด้วย คำศัพท์นั้นค่ะก็คือ a dress นะคะก็คือชุด dress นั่นเองนะคะชุดราตรีเนาะประโยคนี้นะคะก็จะได้ว่า she's wearing a dress เขาผู้หญิงนะคะสวมใส่ชุด dress อยู่นั่นเองนะคะ สังเกตง่ายๆนะคะถาม she ตอบ she ถ้า she อยู่ในประโยคนะคะตัว s เป็นตัวพิมพ์เล็ก แต่พอมาขึ้นต้นประโยคเป็นประธานในประโยคเนี่ยขึ้นต้นประโยคนะคะก็ต้องเป็น s พิมพ์ใหญ่นั่นเองนะคะอย่าลืมทบทวนคำศัพท์นะคะแล้วก็รูปแบบประโยคโครงสร้างประโยคที่ใช้ในการถามตอบนะคะสำหรับวันนี้นะในวันนี้นะคะครูมิวก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอให้นักเรียนนะคะโชคดีกับการสอบในสัปดาห์หน้านะคะขอให้นักเรียนทำได้คะแนนเยอะๆทำได้คะแนนเต็มเลยนะคะดังนั้นวันนี้นะคะครูมิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ